หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง มะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิ อสิปะตะเน มิคะทาเย ตัทระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปะพะเชเตนะ นะ เสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามาสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโย โตโย จายัง อัตติกิลิมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถา คะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญายะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญายะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมา มันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขะเว มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญายะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สัง วัตตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อะริยะสัจจัง ชาติปิทุกขา ชะราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะ ริเทวะทุกขะมุ โทมะนัสสุปายาสาปิทุกขา อัมปิเยหิ สัปปะโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโคทุกโข ยัมปิจฉัง นะ ละภะติ ตัมปิทุกขัง สังคิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะโว ทุกขะมุทะโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหา โปโนพภะวิกา นัตถิราคะสะหะสะตา ตัสสะรา ตัสสะราภินันทินี เสยยะทีทัง กามะตัณหา ภะวะตัณหา วิภวตัณ หา อิตังโข ปะนะ ภิกขะโว ทุกขะนิโร อริยสัจจัง โย ตัส สาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะนิสสิ สัคโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคีมัง มัจโยโค เสยยะถะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมา กัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุตเมสุธัมเมสุ จักขุงอุป ปะทะปาติญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิ อาโลโกอุทะปาทิตังโข ปะทิทังทุกขังอริยสัจจังปะริญ ยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุตเมสุธัมเมสุ จัก ขุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิโอโกอุทะปาทิตังโข ปะทิทังทุกขังอริยสัจจังปะริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิอิ ทังทุกขะสะมุทโยอิริยสัจจันเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุตเมสุธัมเมสุ จักขุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิ ปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิ ตังโขปิ นิทังทุกขะสะมุทโยอริยสัจจัง หา ตันพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเต ธัมเมสุจักขุงปะนิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิ อาโลโกอุทะปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขะสะมุทโย ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิอิทัง ทุกขะนิโรโธ อะริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะทิทัง ทุกขะนิโรโธ อะริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะ นุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ทะปาทิ ตังโข ปะทิทัง ทุกขะนิโร อะริยสัจจัง สัจฉิกตันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อะริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะทิทัง ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อะริยสัจจัง ภาเวตัพพันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อะริยสัจจัง ภาวิตันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก ยาวะกีวัจจะ เม ภิกขะเว อิเมสุ จะตุสุ อริยสัจจะเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทะสาวกาลัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง นะสุวิสุทธัง อะโหสิ เนวะตาวะหัง ภิกขะเว สะเทวะโก โอเก สะมะระเก สะพะมะเก สะสะมะระพะมะนิยา ปะชายะ สัมเทวะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจโยสิง ยะโตจะโข เม ภิกขะเว อิเมสุ จะตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทะสการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง วิสุ วิทานัง อโหสิ อะทาหัง ภิกขะเว สะเทวะโก โลเก สะมะระเก สะพรัหมะเก สะสัสมะระพรัหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อะนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อะภิสัมมาสัมพุทโธ ปัจเจยาสิง ญายัจจะปะนะ เม ทะทัสสะนัง อุปะ ปาติ อุ อะกุมปา เม วิมุตติ อะยะมันติ มาชาติ นัตถะทายิ ปุนะภะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมานะปัญจะวัค คิยา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิ ตัง อะภินันทุ อะมิ อะมัสมิจจะ ปะนา เวยยากะระณานิง ภัสนะมานะ อายัมมะโต โกณฑัญญายะวิระสัง วีตะระคัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สุมุทะยัง ธัมมัง สัพพัง ตัง นิโรธะธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะตาเน มิคะทาเย อนุนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัต ติตัง อัปปะวัต อัปปะติวัตติยัง สะมะเนนะวะ พราหมะ เนนะ วา เทวะ วะเนวะ มาวะเนวา พรัหมานา วา เจ นะจิ วา โลกัสมิง ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวานัง จตุมหาราชิกา เทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง จตุมมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง ตาวิติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามาเทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง ยามานังเทวา สัทธัง สุตวา ตุสิตา เทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตติเทวา สัทธะมะนุสสา เวสุง นิมมานรตตินัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปะระนิมมิตวาสวัตติเทวา สัทธะมะนุสสานัง ปะระนิมมิตวาสนันตาติ เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายายิกา เทวา สัททะมะนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา ปาราณสียัง อิสิปะนะเต มิคะทายา อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปะติ วัตติยัง สะมะเนนะวะ พราหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัหมะนาวา เกนะจิโลกัสมินติ อิติหะเต นะ ขะเนนะเตนะมุหะเตนะยะ ยาวะ ธัมมาโลกาสันโทอุ ภุกขัจฉิ อะยัญจะ ทัสสะสะหัสสี โลกธาตุ สัม กัมปิ ภะคะวะ ลืมสัมปะกันปีสัมปะเวที อัปปะมาโนจะโอฬาโร โอถาโส โลเกปะตุระ โหสิ อติมกัมเมวะ เทวะนังเต วะนุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ ญายะสิวะตะโก โกณฑัญโญ อัยยา สิวะตะโกณ ฑัญโญติ อติหิสัง อายัสสะมัตโต โกณฑัญญะ สะ อิยากัป อิยาโกณฑัญโญเตียว มะมะ นานัง อะโหสีติ